สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับคันหมาป่าลายเส้นพัด ตัวนี้เป็นคันรุ่นใหม่นะครับพี่ๆครับ ปกติที่ตี๋น้อยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในซีรีส์ของลายเส้นธรรมดานะครับ แต่นี่คือมีพัดเข้ามานะครับลวดลายนะครับ ต้องบอกว่ายังเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันลายเส้นพัดนี่นะครับลวดลายยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เนื้อ blank ยังคงเดิม แต่ที่แตกต่างกันนั่นคือด้ามก๊อกที่ไม่ได้เคลือบนะครับ เพราะว่ามีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็อยากจะได้ด้ามก๊อกที่ไม่ได้เคลือบนะครับ คงความคลาสสิกแบบนี้นะครับสำหรับตัวคันเบ็ดตกปลาหน้าดินนะครับ ก็ทางบริษัทก็ได้ผลิตมาเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่ๆนักตกปลาหน้าดินนะครับ ในซีรีส์นะครับ ชื่อรุ่นคือ Ryzen Plus ก็จะมีขนาดความยาวนะครับ 10 ฟุตกับ 9 ฟุต spinning เท่านั้นนะครับ weight เหยื่อนะครับที่รองรับตั้งแต่ 30 ถึง 150 กรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ weight สายคือ 15 ถึง 35 ปอนด์นั่นก็คือ weight เหยื่อตกปลาหน้าดินทั่วไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับพี่ๆสายอ่างสายแม่น้ำธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ให้เห็นลวดลายของตัวเนื้อ blank ยังคงสวยงามเหมือนเดิมเรียวเล็กเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันลายเส้นพัด เดี๋ยวดูเนื้อ blank กันนะครับพี่ๆครับนี่นะครับ เนื้อ blank ของตัวลายเส้นนะครับ ก็มีความเรียวนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยตี๋น้อยอีกนะครับพี่ๆครับ สายบ่อสวายแข่งนะครับ ก็เลือกใช้ไปกันได้นะครับสำหรับคันลายเส้นตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่อยากได้ blank ที่ลวดลายสวยๆเรียวๆแบบนี้ ก็สามารถหยิบใช้นะครับในงานสวายแข่งได้ นี่นะครับ ไกด์สวยๆนะครับ เนื้อก๊อกนะครับ สวยมากนะสำหรับตัว ลายเส้น 9 ฟุตและ 10 ฟุตนะครับพี่ๆครับ สำหรับคันในรุ่นนี้ที่นำเข้ามานะครับ สวยงามนะครับ เรามาดูราคากันนะครับ ถ้าเป็นขนาด 9 ฟุตนะครับ ขนาด 9 ฟุต ราคายังคงเดิมนะครับ 1,050 บาทรวมส่ง นะครับ 1,050 บาทรวมส่งในขนาด 9 ฟุต และในขนาด 10 ฟุต ขนาด 10 ฟุต ราคา 1,100 บาทรวมส่ง คันหมาป่าเลียวเหนียว action ดีนะครับ ตัวนี้ได้เคยทำ action ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องของ action เนี่ยไปดูย้อนหลังกันได้ ในคลิปของลายเส้นนะครับ แต่ทีนี้ตี๋น้อยก็เอาเรื่องของโมเดลใหม่คือลายเส้นพัดเอามาให้ดูนะครับ นั่นคือด้ามก๊อกที่ไม่ได้เคลือบ และที่สำคัญนะครับ ตูดกันกระแทกเป็นโลหะสีแดงแบบนี้ แหวนนะครับก็จะเป็นสีแดงนี่นะครับ ทั้งแหวนแล้วก็ตูดกันกระแทกเป็นโลหะสีแดงก็สวยนะครับ พี่ๆกระแทกได้นะครับ ตัวนี้บางทีนะครับ พี่ๆก็ชอบกระแทกพื้นตึงตั้งตึงตั้งนะครับ ก็นี่ใส่ตูดกันกระแทกมาให้รีซีทยางรองขานี่นะครับ การกัดขาลอกนะครับ นี่มียางรองมาให้ นะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้ราคาพันต้นๆเนี่ยซื้อในแพ็กเกจทีเดียวเนี่ยหลายคันได้นะครับเรียกได้ว่าจุใจเลยทีเดียวอยากจะเปลี่ยนจากคันไฟเบอร์มาเป็นคันกาไฟคุณภาพดีๆเหนียวๆพันต้นๆพันนิดๆคันเรียวๆเหนียวๆนะครับทักทายเข้ามาสอบถามได้กับคันหมาป่า Ryzen Plus นี่นะครับให้เห็นความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง9 ฟุตและ10 ฟุตเลือกใช้ตามความชอบได้เลยวันนี้ตี๋น้อยเอามาแนะนำกันประมาณนี้สำหรับคันตกปลาหน้าดินหมาป่า Ryzen Plus นะครับพี่ๆครับ พี่ๆที่สนใจทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ